แล้วก็มาที่ปัญหาที่หลายประเทศในโลกนี้ต้องเผชิญนะคะ ก็คือการปลอมแปลงธนบัตรนั่นเอง ก็อาจจะนำตัวอย่างจากสาธารณรัฐเช็กไปใช้ได้ค่ะ เพราะว่าธนาคารกลางที่นั่นได้พัฒนาแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถเอาไว้ใช้ตรวจธนบัตรปลอมโดยเฉพาะเลยค่ะ ธนาคารกลางสาธารณรัฐเช็กได้พัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา เพื่อลดปัญหาธนบัตรปลอมในประเทศค่ะ โดยแอปนี้นะคะมีชื่อว่า Check Money ใช้ได้กับทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตเลยค่ะ มาเร็ก เพทรัสโฆษกธนาคารกลางสาธารณรัฐเช็กบอกว่า แม้ประเทศของเขาจะไม่ได้มีปัญหาธนบัตรปลอมมากจนรับมือไม่ไหว แต่นี่ก็เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าทางรัฐบาลไม่ได้นิ่งเฉยนะคะ
With the rapid
และกล่าวด้วยว่าแอปนี้นอกจากจะเป็นประโยชน์กับคนที่ค้าขายแล้วก็ยังเหมาะกับนักท่องเที่ยวด้วย
spread of these innovative devices like smartphones and tablets.
และยังมีส่วนที่ให้ประชาชนได้เข้าไปอ่านดูข้อมูลเพื่อศึกษาเกี่ยวกับธนบัตรของประเทศด้วยค่ะ โดยเขาก็จะให้ข้อมูลทุกจุดเลยนะคะ ที่ควรสังเกตว่าอันไหนจะเป็นธนบัตรจริงธนบัตรปลอมนะคะ ทั้งลายน้ำการปั๊มหมึกพิเศษไปจนถึงรอยประทับที่ต้องใช้แสง UV ส่องค่ะ ผู้ที่ต้องการจะใช้แอปพลิเคชัน Check Money นี่ก็สามารถเข้าไปโหลดผ่าน Google Play ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกับระบบ Android และ Apple iOS ค่ะแอปพลิเคชัน Check Money นะคะ เพิ่งจะเปิดให้ดาวน์โหลดฟรีกันผ่าน Google Play ได้ไม่นาน แต่ว่าก็มีคนเข้าไปดาวน์โหลดกันแล้วกว่า 11,000 ครั้งค่ะ